โอเคถ้ามองเรา
ครับอยากให้พูดถึงรางวัลที่ได้วันนี้หน่อยครับทางคู่
ก็ถือว่าเป็นรางวัลของพวกเราชาวครอบครัวบ้านสิงห์ครับเพราะว่า
ครับ
รางวัลนี้แด่ทุกคนเลยเพราะว่าทุกคน
ใช่
ทุกๆเสียงคะแนนโหวตที่พี่ๆโหวตเข้ามาให้พวกเราได้รับรางวัลนี้รางวัลคู่จิ้นยอดนิยมครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
คู่จิ้นยอดนิยม ก็สำหรับตัวนุกก็ดีใจครับ คือไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าวันวันหนึ่งจะได้มารับรางวัลแบบนี้เหมือนที่เราเคยดูในทีวีเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นรางวัลของนุกและปายแล้วก็เป็นรางวัลของพี่ๆ FC ทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
คิดว่าคู่ของเราเนี่ยต่างจากคู่อื่นยังไงบ้างถึงได้รางวัล
ก็คู่ของเราก็คือเราเป็นเพื่อนกันมาครับก็คือเพื่อนคู่หูแบบ
ใช่
คู่หูที่รู้ใจกัน
มี story
ใช่มี story มีเรื่องราวมาครับ
มี story มาด้วยกันพอสมควร
ใช่ครับ
ครับได้รางวัลไปแล้วเนี่ยคิดว่ามีการวางตัวยากขึ้นไหมจากเดิม
ก็
ก็
น่าจะไม่นะ
น่าจะเป็นแบบเดิมๆที่เราเป็นนะครับใช่
<laughs> ก็เหมือนเดิมเพราะว่านุกกับปาย คือจะไม่ได้เฟกก็จะ อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ
ก็คือเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับ
ใช่ครับปีนี้ได้ไปกี่รางวัลแล้วครับ
น่าจะประมาณอันนี้รางวัลที่
อันนี้เป็นรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองแล้วเราคิด
2ครับรับครั้งที่2
ใช่
ไหมว่าวันนี้ปีนี้จะฟาดไปสักกี่รางวัล
โอ้
คาดหวังไหมแบบ
คือไม่ได้คาดหวังครับได้2รางวัลนี้มันก็ เกิ
เกินฝันแล้ว
นที่หวังไว้แล้วครับ
ครับมาในผลงานบ้างนอกจากจะมีงานเพลงแล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะทำอะไรกันบ้างทั้งคู่
นอกจากผลงานเพลงก็ตอนนี้ก็มี plan เล่น
หนัง
เล่นหนังเล่นภาพยนตร์ครับ
ใช่
จะได้เล่นคู่กัน
เป็นคู่กันอันนี้เป็นซีรีส์หรือว่าเป็นอะไรเ
ใช่ เป็นภาพยนตร์เลยครับ
ป็นภาพยนตร์
ใช่ครับ
มันยากไหมครับจากที่ว่าเรามาเป็น <coughs> จากนักร้องมาเป็นนักแสดงแบบนี้มันยากไหม
ยากพอสมควรครับ คือมันคนละอย่างกันเลยเนาะ
แต่ก็ไม่มีอะไรยากเท่าพนักงานมาเป็นนักร้องแล้วครับ
ใช่
แล้วเรื่องเพลงใหม่ของนุกบ้างที่เพิ่งปล่อยมาเนี้ยกระแสตอบรับยังไงบ้างเราได้ติดตามไหม
โอ้กระแสตอบรับดีครับ คือเพลงนุกก็ปล่อยได้ประมาณ เกือบ2 หรือ 3 อาทิตย์แล้วแต่ว่าในตัว
อืม
MV เพิ่งจะปล่อยวันนี้เลย
อ่า
ช่วง9 โมงก็กระแสตอบรับดีมากตอนนี้น่าจะ300,000แล้ว
อืม
ก็ สุดยอดมากขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะครับ
ระวังไหมว่าเพลงนี้จะเอาสักกี่ร้อยล้านวิวดี
โอ้ <laughs> ไม่หวังขนาดนั้นหรอกครับ แค่ปัจจุบันนี้พี่ๆ FC เขาร้องได้อยู่หน้าเวทีก็ ดีใจมากแล้วครับ
ครับ เห็นว่าเนี่ยของเราก็คือจะมีผลงานหนังใช่ไหมแล้วแบบว่า
ใช่ใช่
คู่ของเราเนี่ยเป็นคู่จิ้นที่แบบว่ามีกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะมากเนี่ยอันนี้เรา move on จากกระแสดราม่านี้ได้บ้างยัง
โอ้มุกบอลเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันเหมือนเดิม
<laughs> ใช่ครับ
ครับรักกันเหมือนเดิม
เรา เราอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่มากกว่า
ครับแล้วก็แฟนคลับของเราเนี่ยรักเราเยอะขนาดเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแบบแฟนคลับเยอะมากเลยจะไปกี่งานก็แบบแฟนคลับตามไปเยอะมากเลย
รู้สึกปลื้มใจครับ ว่าตั้งแต่นุกก้าวเข้ามาเป็นนักร้องนุกก็ไม่เคยคิดว่านุกจะมีพี่ๆ FC เขารักเยอะขนาดนี้รักมากขนาดนี้ตามไปให้มาลัยเราตามไป support เรา หรือบางครั้ง support แม้กระทั่งกับข้าวที่เรากินด้วยเนาะ
ไม่ใช่แค่ตัวของนุกกับปายนะครับที่พี่ๆ
ใช่
เขา support คือเขา support ทั้งค่ายครับถ้าสมมติเราจัดคอนเสิร์ตหนึ่งครั้ง
ทั้งค่ายเลย
<coughs> ก็พี่ๆเขาก็นำอาหารชุดใหญ่ไปให้พวกเราชาวบ้านสิงห์กินเลยครับยังไงก็ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เรามีอะไรอยากจะพูดถึงแฟนคลับหรือคนที่รักเราบ้างไหม
ก่อนอื่นก็ขอบคุณวันนี้ก่อนเลยวันนี้ที่เห็นกันคือฝนตกมาครับแล้วก็พี่ๆก็ตากฝนอยู่ข้างนอกด้วยส่วนหนึ่งนะครับยังไงก็ขอบคุณที่มาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องอีกขั้นหนึ่งครับขอบคุณที่ผลักดันพวกเราให้ได้มาอยู่ในวันนี้ด้วยครับขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงคะแนนโหวตด้วยครับ
ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับสุดท้ายแล้วอยากให้พูดถึงกันและกันหน่อยว่าที่ได้รางวัลด้วยกันมา นุกก่อนนะนุกก่อน
อันนุกก่อนเหรอ พูดถึงกันแล้วกัน
ใช่
ก็ นุกอยากจะขอบคุณปายมากกว่า ที่ อันนี้เป็นรางวัลที่2เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ หลายๆอย่างเลยอยากจะขอบคุณปายคือรางวัลนี้ได้มาก็หนึ่งเลยคือพี่ๆ FC ที่ช่วยโหวตเราแล้วก็ ถ้าไม่มีปายก็คงจะไม่มีรางวัลนี้แล้วก็ถ้าไม่มีปายก็คงจะไม่มีนุ๊ก ธนดล ในวันนี้เช่นกันครับขอบคุณปายนะ
ปายบ้าง
แล้วก็ขอบคุณนุกเหมือนกันนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันแล้วกันครับก็ตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกเริ่มตั้งแต่ก้าวขึ้นมาบนเวทีครั้งแรกก็มีนุกคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC พี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ